สวัสดีครับ ประมาณไร่นาฟาร์มครับ ก็ เป็นที่น่าสงสัยนะครับว่าด้วยเหตุผลใดเป็นหยัง การเลี้ยงวัวแบบเนี้ยนะครับ เป็นหยังคือบ่เป็นติด ลัมปีสกิน นะครับ คือตอนเนี้ยนะครับ ในกลุ่มเนี่ยเป็นกลุ่มของสหกรณ์ บ่แม่นสหกรณ์กลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่เขา อ่าเขาเจ้านะครับเจ้าเจ้าเลี้ยงวัวขุนนะฮะ แต่ว่าการเลี้ยงวัวขุนของเขาเจ้าเนี่ยครับที่คอกเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเละพอสมควรนะเพราะว่ามันเป็นงัวนมขุนนะขี้งัวนมขุนกับขี้งัวธรรมดาเฮาเนี่ยมันต่างกัน สังเกตเบิ่งครับ ตรงขี้ตรงเนี้ย ถ้าผู้ใดเคยติดตามจะเห็นว่าผมเคยมาไลฟ์สดเทื่อหนึ่งนะครับ ขี้ตรงเนี้ยคือคือเป็นเลนเนี่ยเพียงเกือบจุท้องพู้นนะเห็นบ่ ตัวนี้จะเกือบจุท้อง ซึ่ง งัวมันก็ ลงไปนะครับ ผมก็แปลกใจอยู่ว่างัวคอกเนี่ยนะครับ เป็นโรคอย่างอื่น อย่างเช่นอาจจะเป็นเรื่องของ ไข้ เป็นเรื่องของเจ็บขา เป็นเรื่องของ หอบ เป็นเรื่องของพยาธิ นะครับ แต่ว่าเรื่องของ อ่า ลัมปีสกิน กลับบ่พบเจอนะครับ ถ้าในมุมมองผมนะครับ ผมสันนิษฐาน ว่านะครับ การที่งัวบ่เป็น ลัมปีสกิน นี่นะครับ ในความคิดส่วนตัวผมนะอาจจะถูกหรือผิดนะครับ ผมคิดว่า คือในในขี้ตมเนี่ย ถึงว่ามันสิเละนะครับ แต่ว่ามันก็มีความเย็นของตมนะครับ เป็นเป็นขี้ของมันน่ะ มันเละ มันก็เลยเฮ็ดให้งัวคอกเนี่ยนะครับ บ่เป็น ลัมปีสกิน นะครับ เพราะว่าพื้นที่มันอากาศมันมันซุ่มมันเย็นนะครับ ในพื้นที่ของมัน นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อสงสัยอีกอีกอย่างหนึ่งนะก็เลย พามาเบิ่งนะครับว่า เหตุผลที่เขา บ่เป็น ลัมปีสกิน ก็ผมก็คิดว่าเป็นด้วยที่ความ คอกมัน อ่าอาจจะซุ่มนะครับว่ามันนอนจืนๆนี่ล่ะ ก็เลยบ่ติด ลัมปีสกิน นะ อันนี้ก็พามาเบิ่งประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับ